ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บี Risara Channel พาเพื่อนๆมาโบสถ์วิหารอะไรนะลูก
วิหารพระนางมารียา
วิหารพระนางมาริยานะที่จันทบุรีนะพอดีวันนี้บีมาเที่ยวนะ ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับเห็นเขาถ่าย ลง TikTok กันสวยดีนะก็เลยมาเที่ยวก็เลยแวะถ่ายรูป แล้วก็ ถ่ายให้เพื่อนๆชมกันนะ ไม่เคยมานะกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวจะเดินไปด้านหน้า ในนี้ก็จะมีโรงเรียนด้วยนะเพื่อน สร้างสวยงามเลยนะ โรงเรียนใหญ่อยู่นะครับ ศาสนาพันธ์คาเฟ่ ฝั่งนู้นก็เป็นคาเฟ่เมซอนนะ นี่นะครับเนี่ยครับที่เขามาถ่ายรูปกัน เนาะ เพิ่งเคยมา นะก็ ของศาสนาคริสต์นะครับนะ ก็สวยงามนะครับ ก็ใหญ่อยู่นะเพื่อน เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปเดินชุมชนริมคลองให้นะ ป่ะเดี๋ยวเราก็ไปเดิน เขาเรียกอะไรนะชุมชนริมคลอง
ชุมชนริมน้ำ
อ๋อชุมชนริมน้ำนะชุมชนริมน้ำ ติดอ่าง
จันทบูรณ์เนาะ
ใช่ป่ะจันทบูรณ์
จันทบูรณ์
นะ
จริงๆจะขับรถไปก็ได้แต่ว่า เดิน จะได้เห็น
ฝั่งไหนฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนู้นใช่ไหม
งานอาร์ต
อืม
สวย แต่ว่าทำไมพี่เขามาสร้างแบบนี้ พี่เขาหายไป
รูปนี้สวย
ในนางพญาเหรอ
สวยอ่ะ
699สนใจก็ต้องลง
ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่านะวันนี้มึงบีมาวันธรรมดานะเพื่อน
พวกเธอได้แผ่นมันนี่นะ ไปบอกว่า แต่ว่าพวกตอนนี้เดี๋ยวนี้ อยากไปที่นี้ด้วย กินมันก็สวยเนี่ย
นี่ ยินดีต้อนรับ ชุมชนริมน้ำจันทบูร นี่นะครับ มนต์เสน่ห์ของชุมชนดั้งเดิมอร่อยริมน้ำนะครับนะ ศิลปะสถาปัตยกรรมอาหารพื้นบ้านนะครับ ไปเดินชิมช็อปนะครับนะบีก็ไม่เคยมานะเพื่อนนะ รางวัลอนุรักษ์ ศิลปะ ปัตยกรรมดีเด่นปี54นะ ที่นี่ ก็อยากมานานแล้วนะครับแต่ไม่มีโอกาสนะเพื่อนนะ
หลอกกูตั้งแต่เรื่องที่แล้วแล้ว
ครับ อันนี้ชุมชนชาวบ้านจริงเลยเนี่ย นะ น้องโกแม่ ไม่ได้เห็นนานมากเลย
มาคือ
โอ้
เรามาวันธรรมดาไง
มันน่าจะรู้เพราะว่ามีฝนตกด้วย นี่น่าจะลด 20 ต่อชั่วโมง
นี่ก็รับสั่งทำจิวเวลรี่นะเพื่อน
มีพลอยนอกมีพลอยจันทร์มีนะคะ
ตัวไหนหอยจันทร์พี่
พลอยจันทร์ไม่ถ้าอย่างนี้จะเป็นเขียวสอง
นะสวยๆอย่างนั้นเลยเนาะ
จะเห็นเป็นน้อยๆ อย่างนี้จะเป็นพลอยนอกใช่ค่ะถ้าเป็นแหวนก็จะมีเขียวสองแล้วก็
หอยจันทร์ใช่ไหม
นี่น่าจะถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะเปิดเยอะอะ ปิดเยอะนะเพื่อนนะเสียดาย เรามาวันธรรมดานะก็เลยไม่ได้เห็น แล้วฝนตกด้วยนะบวกกับวันนี้ฝนตกด้วย ไปไม่เป็นไรครับก็ลองดูนะมาครั้งแรก เราก็อยากมาเห็นนะว่าเป็นอะไรยังไง ก็จะเงียบหน่อยนะเพื่อนนะ เสียดายจังเรามาร้านปิดเยอะเลยนะเพื่อน ขนมอะไรอ่ะ
ใส่ เอา แบบนี้นะ เลือกกี่อัน
อ๋อไปเอาไหม
เอามาลองอันนึง
สองอันได้เลยลูก
เอาสองอันนะ
เปิดได้ยินเปิด
สองอันใช่ไหม
อันเดียวพอแล้ว
เอาอันเลยสองอัน
หวานขึ้น
สองกล่อง
กล่องเดียวพอ
กะรอจีเอาชิมก่อนชิมก่อนเผื่อติดใจเอาอีกกล่องหนึ่ง
กลัว
ชิมก่อนชิมก่อน
เอาหนู
แลกกันเลย แลกกันเลย
ชิมก่อนชิมก่อน เผื่อติดใจเคยกินไหมไม่เคยใช่ไหม น้องมิ้นชิม อร่อย นี่มิ้นขนมผิง กินแม่ลูกไข่กรอบ
เอาเหรอเจ้าแรก
ฮะ
มันจะเป็นเหมือน street art
ไปได้อะเนาะเรามาหยุดเยอะเลยไม่ได้กินอะไรอร่อยอร่อยเลย วันธรรมดาแล้วบวกกับฝนตกด้วยนะ เสียดายจุง
มันเคยมีแต่ว่า มันมีเปล่า
ก็เหมือนชุมชนโบราณชุมชนเก่าอะเนาะ
ร้านยาแบบร้านยา
โบราณมากอะ
มาของ เป็นท่าเรือ
ท่าแม่ผ่องไม่รู้เป็นท่าเรืออะไรนะเราไม่ เคยมานะเดินเข้าไปดูกัน
เป็นท่าเรือเฉยๆเนาะ เป็นห้องติด
อ๋อป่ะถ้างั้น มันเป็นท่าเรือเฉยๆท่านเพื่อนนะ ไปเอาไปเดินดูด้านนอกกันดีกว่า เสียดายมากนะเพื่อนนะเรามาวันธรรมดานะก็เลยไม่ค่อยมีร้านเปิดสักเท่าไหร่นะ ไปไม่เป็นไรครับไว้เดี๋ยววันหน้า มีโอกาสค่อยมาใหม่ คือจริงๆวันธรรมดาก็มีเปิดแหละครับนะแต่พอดีวันนี้พี่บีมาฝนตกด้วย นะก็เลยร้านปิดเยอะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวไปดูหาเลาะที่เที่ยวกันอีกนะ ไปอย่างที่ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ